Nai phon ดูเลยสวัสดีครับพบกับนายพลดูเลยอีกหนึ่งคลิป เมื่อสิบปีก่อน ประมาณนั้นเนาะ ถ้าท่านเดินทางไป เส้นถนนมิตรภาพ ท่านจะปรากฏเห็นคัดเอาท์อันเบลอเลยอันใหญ่เลยเขาเขียนไว้ว่า หากประเทศไทยไม่มีคอร์รัปชัน ถนนเส้นนี้ จะปูด้วยทอง ท่านเคยเห็นไหมครับ <laughs> ผมเห็นแล้วก็โอ้นะแต่ก็โดน ให้สั่งรื้อออกในเวลาต่อมานะครับครับคลิปนี้ก็จะมา อัปเดต บอกข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนทาง ภาคอีสานนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นายพลดูเลยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เปิดแล้วทางหลวงเปิดใช้ทางแยกต่างระดับ เอ็ม หก สุรนารีสองแก้รถติดเข้าเมืองโคราช ทางหลวงเปิดใช้ทางแยกต่างระดับเชื่อมมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ถนนสุรนารีสองณบริเวณทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่ ช่วงหลักกิโลเมตรที่สามบวกสองร้อย เพิ่มทางเลือกเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองนครราชสีมา แก้ปัญหาการจราจรติดขัดยกระดับโครงข่ายคมนาคมขนส่งสู่ภาคอีสาน รายงานข่าวจากกรมทางหลวง แจ้งว่า ขณะนี้สำนักก่อสร้างสะพาน ได้ดำเนินการก่อสร้างทางแยกต่างระดับเชื่อมทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขหกหรือ เอ็ม หก นะครับ สายบางปะอินนครราชสีมา กับทางหลวงชนบทหมายเลขนม หนึ่งหนึ่งสองศูนย์หรือถนนสุรนารีสองนะครับณบริเวณทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่ ช่วงหลักกิโลเมตรที่สามบวกสองร้อย วงเงินงบประมาณ สามร้อยแปดสิบสามล้านเจ็ดแสนบาท โดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ จนปัจจุบันได้ก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้ประชาชนสัญจรตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาแล้วนะครับ โดยโครงการก่อสร้างทางแยกต่างระดับเชื่อมทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายบางปะอิน นครราชสีมา กับทางหลวงชนบทหมายเลขนม หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ ถนนสุรนารีสอง แห่งนี้มีความสำคัญคือเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างทางหลวงพิเศษ ระหว่างเมืองหมายเลขหก กับโครงข่ายถนนตรงบริเวณทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่ ช่วงหลักกิโลเมตรที่สามบวก สองร้อย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการคมนาคมประกอบกับกรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงถนนสุรนารีสอง ซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมต่อเข้าสู่ตัวเมืองนครราชสีมาเพื่อแก้ปัญหาการจราจรติดขัด เพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงชุมชน กรมทางหลวงจึงดำเนินการก่อสร้างโครงการ โดยมีลักษณะเป็นสะพานคอนกรีตอัดแรงชนิดรูปกล่องหล่อชิ้นส่วนสำเร็จ จำนวนหนึ่งแห่ง ขนาดหนึ่งช่องจราจรความยาวสะพาน หนึ่งพันสามสิบเจ็ดจุดหนึ่งหก เมตร ความกว้าง หกถึงแปด เมตร ความกว้างผิวจราจรช่องละ สี่ถึงห้า เมตร พร้อมไหล่ทางด้านขวาและซ้ายทางรวมติดตั้งป้ายจราจรไฟฟ้าและแสงสว่าง และงานอำนวยความสะดวกปลอดภัยอื่นๆ ทั้งนี้กรมทางหลวงเชิญชวนประชาชน ใช้ทางแยกยกระดับเชื่อม เอ็ม หก สุรนารีสอง เพื่อให้ประชาชนเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองนครราชสีมาได้อย่างสะดวกรวดเร็ว บรรเทาปัญหารถติดและร่นระยะเวลาในการเดินทาง รองรับเชื่อมต่อโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายบางปะอิน นครราชสีมาเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงชุมชนสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและช่วยลดต้นทุนทางด้านคมนาคมขนส่ง เยี่ยมเลยนะครับผม ก็สะดวกสบายมากขึ้นท่านที่จะเข้าเมือง ตัวโคราชเนาะ นะครับ ก็คลิปนี้นำมาฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ